ถ้าคุณรู้สองสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตของคุณประสบผลสำเร็จและมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมมีความสุขและทรงพลังอย่างแน่นอนค่ะ ข้อแรกนะคะ คุณจะต้องก้าวข้ามความรู้สึกที่มันไม่มีประโยชน์ต่อตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่มันแย่ๆในเรื่องราวในอดีต หรือเราจะเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าท้อจังเลย เครียดจังเลยไปต่อไม่ได้ ในเมื่อเรารู้สึกแบบนี้ร่างกายและพลังของเราก็จะไม่เกิดขึ้นทำให้เราหดหู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกล้าที่จะก้าวข้ามความรู้สึกที่มันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราต่อจิตใจต่อชีวิตของเรานี้ไปให้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทุกๆ เรื่องราวแย่ๆ หรือเรื่องราวในอดีต ถ้าคุณกล้าก้าวข้ามมันไปนะ ชีวิตใหม่ๆของคุณที่มีความสุขและทรงพลังอันยอดเยี่ยมจะต้องเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน ข้อสองนะคะ คุณจะต้องรู้จักลำดับนะคะทำสิ่งที่สำคัญที่สุดให้มันสำเร็จค่ะ คนหลายๆคนบนโลกใบนี้นะคะ ในหนึ่งหนึ่งวันเนาะในแต่ละวันนะเขาทำความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่ส่วนมากจะเป็นในสิ่งที่ไม่สำคัญ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะต้องเรียงลำดับความสำคัญของคุณให้ได้นะคะ คุณจะต้องทำความสำคัญสิ่งสำคัญของคุณนั้นให้มันสำเร็จนะคะ เรียบเรียงถักทอร้อยเรียงมาเลยค่ะว่าวันนี้ เวลานี้ชั่วโมงนี้ครึ่งชั่วโมงนี้นะคะ ในอาทิตย์นี้เดือนนี้นะคะ ต้องทำอะไรให้สำเร็จก่อน เพราะฉะนั้นอย่าลืมนำไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขขึ้นยอดเยี่ยมทรงพลัง และจะได้พบเจอชีวิตใหม่ๆ ที่ประสบผลสำเร็จได้ง่ายๆ สบายๆค่ะ